ถือว่าก็ได้จากพวกเราไปโดยมีวันจะหวนกลับขึ้นมาอีกแล้วเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพ่อแม่ทุก แม่แม่และก็ เอฟซี ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
จังสั้นถือว่าเมื่อนี้เนาะก็เป็นมื้อสุดท้าย
มื้อนี้เฮาก็มางาน
เออของเพิ่นเนาะเออที่จะ
ศพคุณ
ได้เอาลงหกลงเย็นในมื้อนี้เนาะ
พ่อเนาะ เออครับคุณพ่อเนาะวันนี้พี่น้อง
เออจังสั้นถือว่าพี่น้องเขาเออมาฮอดจอดถึงฮอดการฮอดงานเนาะเออได้
มาซอยงานเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็สิมีแต่
อนุโมทนาส่วนบุญเนาะกับอุทิศบุญกุศลส่วนนี้
แขกทางอื่นมาเนาะ
เออถึงดวงวิญญาณ เออนำเพิ่นเนาะถือว่าได้
คุณอาวคือยังบ่ทันเห็นมาอยู่เนาะ
จากเข้าเออพี่น้องเราก็ถือว่า
คือยังบ่ทันเห็นไผอยู่พี่น้อง
เออพักผ่อนเนาะตามอัธยาศัยตามโต๊ะตามเต็นท์ถือว่า
ใครอยู่ทางใดกันวะ
เออสถานที่เราก็ได้เออจัดแจงไว้นี่ก็ถือว่า ก็พออยู่อยู่เนาะเออ
มาก็มาฮอดโรงครัวแล้วเด้อพี่น้อง
สองบอสามบอพี่น้องเรา
มาก็มา
เออทุกท่านถือว่า
โอ้ย
จะอยู่กันเนาะเออมื้อนี้ถือว่าพวก
กำลังช่วยกันทำกับข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย
เออได้สละเออเวลาผ่าเนาะ
มันก็
เอาถือว่าในคืนนี้ก็ถือว่าได้
ข่าวร้ายจากในครอบครัวเพิ่นพี่น้อง
เราต้อนรับปี
โอ๊ย
สองพัน
คุณอาทำอะไรคะ
เออทางภาคตอนปาก
สวัสดีค่ะ
เออถือว่าก็ได้จบผ่านไปเนาะ
ส้มตำ มากับไผ่
อย่างมากก่อนคุณอาวคุณอาวยังโหลดคลิป
มาผู้เดียวปะ
ใหม่เนาะ
ฮะ
แม่น
เออถือว่า
คุณอาวขึ้นมานำหลัง
สิกินน้ำอยู่บ่เนี่ย
อ่ะ อาดามเด้กินสิคะ เรื่องกินน่ะหนูถนัดถ้าเรื่องทำหนูไม่ถนัดเท่าไหร่ แม่นบ่คุณพี่แม่นบ่เรื่องกินน่ะถนัดเนาะเรื่องเฮ็ดน่ะบ่ปานใด
โอ้
อุ้ย คุณอาคุณอา คุณอาคุณอาจะจับสุดด้ามนะย่าน
เออ
โดย
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
เวลา
มือสองเสี่ยว
ได้เออเพื่อ
เอามีดมาไหวไหม
อ๋อน่ะมีดนะว่าง
วันนี้เราก็มาช่วยงานหรือว่ามาดูงาน
โดยโดย
คุณอา
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนี่ไปนอนจักโมงเมื่อคืนนี่นะ
ฮะ
เมื่อคืนนี่มานอนจักโมงก่อน
ร้อยเมื่ออากับเมื่อ
วะ หนูมาก่อนแล้วมาเนาะ เมื่อคืนนี่ก็มาอบอุ่นเพิ่นพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปดอก
อันนี้บ่ไร โดยด้วย ใช่จ้ะ
อ๋อคือหยังอันนี้คุณพี่ ฮะ เลิศมาก
โดย อ๋อเอาใส่ไหมคะ
ขาย่างว่าซั่นอันนี้คือขาย่างให้ ความจริง คือความจริงนั่นเอง อันนี้คือหยังมัน อิหยังมันเนื้อ ตอนนี้เด้
เอาไหม
พูดกันอานุไปกินน้ำกันเดี๋ยวขอบคุณหลายๆค่ะ มามาสิหามซอยนี่
ค่ะ
อันนี้คือหม้อแกง เจ๊น้อยก็ย่อแค่แล้วพี่น้องเนาะหลวงพ่อสั้นข่าวแล้วก็ย่อ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูดูเองค่ะ ฝากเด้อว่าซั่นอุ้ยทางนั้นสับมะละกอพี่น้อง สับมะละกอนั่นเองนะคะทางนั้นน่ะ ทางหน้าสับมะละกอทางหลังตำมะละกอพี่น้องจ้าตำส้มตำ คุณอามาแต่เช้าพุ่นบ่
มาซูนกูแล้วก็ไป
บ่ คุณอาคุณอามาแต่เช้าเลยเหรอ
มาซูนเห็นยังเดี๋ยวนี้น่ะ
เอาถามก็บ่ตอบอีหยังล่ะบัดนี้นะ
มาซูนแล้วก็ไปเนาะ
คุณอามาแต่เช้าเลยเหรอ
เฮ้ยตรงไปนี่นะจะตั้ง
อืม
ของมัน
หาก็ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นงาน วันอาลงเนาะอาลงป้ามื้อนี้นะ
ล่างอันนี้
ปีใหม่พี่น้องเอ้ยสวัสดีปีใหม่ทุกคนเด้อเนาะ ปีใหม่แต่ละคนก็สิบ่คือกันพี่น้องเอ้ย
ใส่จานเก่าเนาะ
โอ้ยเขาเฮ็ดอิหยังอันนั้นน่ะคือคนหลายแท้บ่
น้ำเต้าปูปลา
โอ้ย เอ้ยพอซีเฮามาอยู่เห็นอยู่ เห็นแต่พอซีเฮาอยู่ ป้าเต็มจานพี่น้อง เต็มจานเลยนะเจ้าคะเนี่ย ว้าว น้ำลายแตกเด้อพี่น้องเอ้ย คุณอานั่งกินข้าวนี่เลยบ่ เลิศมาก
กินน้ำพัวเขา
เออกินน้ำพวกเขา
พอกินก็เด้อพัวเขาก็ได้
อันพวกคาเอา พวกเขา
ถือกับปั้นเขาได้ พอกินก่อน
โอ้ย
เฮ้ยไลฟ์จำได้ตามน่ะไลฟ์
เขาบ่แย่งผัวเจ้าดอกบ่ <laughs> แค่กินน้ำซื่อๆ กินมาคุ้งกับผู้อันตกลงผัวเขาหรือผู้บ่าวนี่ เออคันคันเมียเจ้าก็ยับไปเออยับไปหาหั่นแหละ อืมตาแซ่บอะลีเนาะ
มึงอย่านะ
ตาแซ่บอะลีนี่นะ
เมียเขาจะถือมีดอยู่นะหันมึงอย่าได้ เออ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เจ้าเฮ้ย
อย่าเด้อข้อยเห็นก็บ่มีแนวถืออยู่นี่เด้อ
แทนไทย
<laughs> หยอกเขาพี่น้อง
มาอีกบักผิกนะเฮ้ยบ่พอได้สั่น มาอีก
อันนั้นก็สิซอยไว้มะเขือ มะเขือเล่นเออมะเล่นมะเขือเทศเนาะ ว้าวก็ได้พี่น้องว่าผิดว่าถูก
กาหรือบ่
ส่วนทางนี้ก็สิเป็นอ่าพวกบรรดาผัวผัวนั่นเองนะครับผัวผัวนะคะ ผัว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 นั่นเองค่ะซอยซี้นซอยไข่ผักกระดูกผักกระเดี่ยวอยู่นี่เบิดพี่น้องเอ้ย ส่วนเต็นท์ทางนั้นก็สิเป็นเต็นท์รับแขกนะคะเอาคือนั่งตากแดดนำอันนั้นน่ะ
นาว
หนาวแล้วก็จัดตากแดดเลยบ่ อีหลีเด้อพี่น้องตากแดด
จะเป็นเอาเนื้องามให้เองนะเฮ้ยเอามาเอามากรอก แล้วแล้วมี
มันมีอันนั้นได้มันมีวิธีแก้อยู่
เอายังเฮ้ย
มังนาวแก้เฮ้ย
เอายังแก่นะ
มังนาวแก้เลยคันมือแหล่นะ
มะนาวแกได้อยู่เนาะ
แม่นแต่ปัญหาคือ มันไม่มีมะนาวนั่นเอง อุ้ยเฮ็ดหยังอะนะ
ว่าหาทุกอย่างมา
คุณอาคือลงไปต่ำอยู่กับพุ่นนั่นน่ะ
โอ้มันเต็มโขกมันเพิ่มโขกตามเพิ่มบ่ได้
อันบ่อนต่ำกะบ่แม่นเตียงบ่แม่นแคร่พี่น้องอันนี้เป็นโต๊ะนั่นเองนะคะ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ
ตำบักหุ่งตำบัก
แต่แซ่บเด้เนาะ
แซ่ สามีพนำเลย ย่ำบักหุ่ง
มันคือหน้าที่เจ้าแม่นแล้ว <laughs> อ่าซอยกันพี่น้องเอ้ยยำมะละกอสับมะละกอนั่นเองนะคะ ส่วนทางนั้นก็สิเป็นโซนหยังอันนั้นนะฮึ โซนหยังอันนั้นน่ะบ่ โซนตักต้มตักแกงบ่โซนนั้นนะ อันนั้นก็สิเป็นอีกโซนหนึ่งพี่น้องทางนั้นก็สิเป็นอีกโซนหนึ่งอันนั้นเป็นโซนล้างถ้วยเด้อพี่น้องเด้อล้างถ้วยล้างจานเนาะ ทางคุณอาเกาเหลาเราอยู่นั่นเอง จักหน่อยจั่งสิกินตำบักหุ่งนะอาแสดงยังตำอยู่ จิ้มไปก็ตำไปแล้วได้ครกหนึ่งพี่น้อง ตำให้สองผัวเมียเขาเนาะ เขามาด้วยกันก็ได้ให้เขากินก่อน มันเฮาก็เพิ่งมานะพี่น้องมาแล้วสิหากินโลดก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ยต้องหาเลาะซะก่อนจั่งกิน <laughs> มันคือมันคือสไตล์ว่าซั่น
คือมาไว้แต่ถามย่าว่าสิไปเหนืออีกบอกนี่ว่าหัวเวียง
ตอนนี้ก็ให้ผัวปิ้งย่างค่ะพี่น้องเอ้ย
สุก สุกแล้วตอนนี้
สุกแล้ว
จ้าวะ
เอาสิ เอาเห็น เอาว่างไว้หั่นแล้ว
มันลายมือบ่
ผัวนี่ก็ได้พี่น้องผัวเขาดอกพี่น้องบ่แม่นผัวข่อยดอก
ของรวมของรวม
เอาของรวมแล้วบ่จะเป็นของรวมตอนใดเหรอฮะคือบ่ฮู้ จะเป็นของรวมตอนใด <laughs> ถ้ากับประกาศอ่ะ ประกาศมานี่ยังเป็นทางการเลยว่าเป็นของรวมโอ้ อืม ธรรมดานะพี่น้องโว้ยมันยังบ่ทันอันนั้นกลับไปแล้วพุ่นน่ะ สุกแล้วติ โอ้ย ปาดย่านเด้ แนวซับอะนะพี่น้อง
มาเลย
บ่มีโต๊ะบ่มีตั้งนั่งอย่างอื่นบ่ได้ติ ว่าบ่มีโต๊ะบ่มีตั้งนั่งอย่างอื่นได้อยู่
เอามาตัวสุกมาสิซอย
แล้วแล้วบ่อา โอ้ my god โคกบ่เริ่มเลยตัวนี้พี่น้อง
เอามากินนะแม่
เอา หญิงผัวเธอไปใส่แล้วคืนนี้ปลาเลยฮะนะ บ่
สน สนใจแต่ผัว
ฮะ ผัวเขานั่นมันเล่าใจเอา <laughs>
เออเราบ่โม่ว่า
พี่น้องหยอก
ไอ้เฮ็ดตัวลงมาหยา บ่พอไอ้หมู
เลยฮะ
เจ๊โน่หันไหน เออไอ้ไอ้บ๊อบไอ้หมกไอ้บ๊อบสิแล้วซื้อหมกแม่น
มันมา
แล้วนะพี่น้อง
แล้วเป็น
ตำแซ่บ
หมออยู่ห้องร้อยเก้า
ล่างแล้ว อ่าอ่า
แล้วเป็นแพทย์ทหารแม่มันนะ
อ่าอ่า
แพทย์ทหาร มันก็ทหารไปเห็นในรอยเวียงค่ะเขา
ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ยเอานะ ข่าวแทนเจ้เพิ่น อ้าย อันนั้นมากอกพี่น้อง
โทรหากันตลอดตะกี้นะแล้วว่าขึ้นมาเล่นน้ำ
พอเนาะ
โอเคแล้วเฮ้ย
เอื้อยเด้อเราอยู่
แล้วเขาตำเขาใส่ไหมพาด
ไปหา
ต้อนรับซะ
พุ่นบ่ล้างมือพุ่นนะเฮ้ย
เออเห็นเจ้าลงเด้
แซ่บได้
หมุกแล้วว่าเออเออเอาเบิ่งดู
ซอยหน่อยเด้อคุณอา
บอแล้วเปลี่ยนใหม่ ตะกี้แล้วแล้วแล้วเขียนหมุก เฟซเราไลฟ์เฟซอะไรเราเปลี่ยนเฟซเลย
อีแม่ซอนอยู่ไสบ่ อะ
ในใน
ในบ่
เอาไปที่วัด
อ๋ออีแม่เราเป็นอัน เป็นอันน่ะพี่น้องเอ้ยเป็นอัน
ยังก็โทรหาเราเด้อ
ผู้ช่วยในงาน ช่วยหลวงพ่อ เป็นเป็นคำว่าบ้านเราก็อันอุบาสิกานั่นเองนะเออแม่นบ้านเราก็เป็นแม่ออกหั้นนะพี่น้อง
เนาะเนาะบ่เคยไป
เป็นแม่ออกบ้านเราก็ได้
เราให้ไปอยู่แต่บ่เคยไป
บ่แม่นอิหยังเอาไปแล้วบ่จักหั้นน่ะ
สัญญาณ สัญญาณโอเคโอ้ย
จมูกเลย
แฮ่งบ่อยากจะลงคลิปอยู่ตอนนี้ก็ได้ พี่น้อง
มันต่อได้เสมอ
ป๊าดสิบ่ส้มติอา
สักกันเต้อยู่กรุงเทพ
ไปล่างอันที่เราโยก
ฮะ
บ่ได้
เบิร์ดเบิ้งเลย
สิบ่ส้มติเนี่ย
บ่มีบักนาวยืม
ตามเลยเลย ตามเลยบ่
ปรุงไว้ปรุงไว้
ปรุงไว้ปรุงไว้ ดูอ่าคุณอาเกาเหลาปรุงอันนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เบิดโลดอาเอ้ย อืม เลิศมากคุณอาเรา
แม่น
แม่นว่าฉันใส่ปัจจัยแห้งนี่
เออแม่นเอาหมกนะ
อ๋อ ปรุงไว้ปรุงไว้ ปรุงอันบัดตำแล้วเราก็ตักใส่เส้นเลยพี่น้องเอ้ย
ป้าสิบ่เอื้อยบ่ได้เฟซลาวมีแต่อันอ้ายเด้แต่หาเราอยู่
คุณอาเบาๆแน่คุณอา
แต่เอื้อยอยู่กรุงเทพนะกับเรานะแล้วก็มาบ้านกัน
คุณอา โอ้ย เบาๆแน่ เบาๆแน่ค่ะ เบาแน่ค่ะย้าน เบานี่ เวลาโยกนี่ยังสิตกเบิดหั้นน่ะ
ก็เราโยมยังได้มันลุก แล้วสิแตกแต่หนาฉัน
สันแผ่ครีม
ไปเวียงมาแล้วหนาจนดำเนี่ย
เนี่ยแปะข้อ
ไปทาครีม บริทาครีมไปเวียงแล้วหนาดำ ถามมาแหละ ถามมา
ปรุงเพิ่มพี่น้องเอ้ย
จมูกแล้วก็สิบ
เอาไปแล้วพี่น้องตอนหนึ่ง หันมาบัดนี้เอาไปแล้วตอนหนึ่ง <laughs> บ่เป็นหยังดอก เฝ้าให้พี่น้องเอ้ยย่านย่านย่านอันมาเอาไปหั้นนะคนเอาไปก็บ่เป็นหยังดอก
ต้นน่ะไม่ใหญ่อันไพ่สอดเด้
อืม
แต่โทรหาเล่าเลยแล้ว
อันนี้ก็สิเป็นบ่อนกินบ่อนซอยพี่น้องเอ้ยบ่อนครัวนั่นแหละบ่อนครัวซี้นครัวไข่เนาะ
เราบอกว่าเห็นนั่นนั่นนี่
ปรุงแล้วแหละอานะ ปรุงแล้วแหละ แป้งนัวเด้ซะ แป้งนัวน้ำปลา เอออาเราเป็นหยังวะพี่น้องคือสะเลอสะเลอ
อ่าคือแบบบ่ส่วงแต่นะบ่รู้
บ่เมื่อคืนนี่บ่ได้จัดข้ามปีนำเขาติถามหน่อยดู โอ๊ย คนอื่นเขาละจัดข้ามปี อันเมื่อคืนนี่เขาจูดอยู่ไสเกาะอันตึงๆนะ
ใส่ใส่ประแดกมันเป็นนัว
ประมาณเที่ยงคืนนั่นได้พอดีพอดีอันตีหนึ่งนั่นได้
บ่ว่าเฮ้ยมันคือบ่
นี่คุณอาเขามาแล้ว
มาสิเลียเลยเนาะ มาป้ายัง
อุ้ยลืมเบิ่งใส่แป้งนัวมื้อนี้พี่น้อง ลืมเบิ่งไหม ปรุงไว้พี่น้องเวลาอัน
เบิ่งให้กูซิมดู
ใส่อันนั้นเราก็ง่ายเนาะ
มันคือบ่ใส่ในมันน้ำเลยยังใส่อยู่ กับซองเบิ่ง
น้ำลายแตกเด้
เราคนใจดีได้เราคนที่เขาขึ้นไปในแต่เถื่อนี่คนคงกินใส่กล่องโฟมลงมานั้น ไก่ได้ที่น้องซีโก้หน่อไม้
หน่อไม้เรื่องอะไรเนาะเนาะเรื่องมาหมักไม้ก็มาแค่
หน่อไม้เราเลี้ยงเขาจะ
ส้มบ่แซ่บ อันขออภัยแล้วล่ะเด้อครับพี่น้องคะสำหรับตำบักหุ่งครกนี้ ผู้ใดกินก็อย่าติอย่าว่าเด้อมันขาดมังนาวพี่น้องเอ้ย ก็โอเคอยู่ว่าซั่น เลิศมาก จ้าโอเคค่ะ น้องเอาก็สิเฮ็ดเวียกซะก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อมาช่วยงานเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ งานงานศพเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะช่วยก็ได้เนาะ